เมตตาหลั่งไหลไม่สิ้นสุด I am God I am love I am light เชื่อมโยงทุกชีวิตไว้ด้วยกัน
จิตหนึ่งมิติห้า ลัด สั้น ง่ายตรงสู่การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ตอนที่สอง มิติเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณอย่างไร คำว่ามิติห้า คือการแจ้งจิตหนึ่ง สู่ยุคอริยะ ยุคยูโทเปียน ยุคทองแห่งพระเมสิอาน พระศรีอาน สากล ในคำทำนายกล่าวว่า เมื่อพระศรีอานอุบัติแล้ว จะเปลี่ยนแปลงสามโลก สามสิบเอ็ดภพ สู่ดินแดนสุขาวดี แปลว่า จะไม่มีนรก สวรรค์อีกต่อไป คือทุกภพจะบรรลุไปทั้งหมดร่วมพร้อมกัน และยุคนี้กำลังจะมา ผู้ใดพร้อมก็ยินดีร่วมเดินทางไปพร้อมกันทำไม เราหลงเวียนว่าย ก็เพราะอวิชชาความไม่รู้มาปิดบังปัญญาจึงหลับหลงในมายาอัตตา เพื่อใช้ของปลอม เรียนรู้ของจริงจิตเดิมแท้ นั้นถ้ารู้มากๆ ก็จะคลายอวิชชาความไม่รู้ไปเอง แน่นอนมันมีทิ้งหลงรู้ไปกับทางที่วกวนด้วยนะ ก็รู้ไปเถอะขอเพียง รู้แบบเปิด รู้ในทางสารพัดธรรม รู้ธรรมแห่งกระพี้ เปลือก แก่น แกน จนเข้าถึงแก่นธรรมกันไปเลย แล้วจะรู้ว่าทุกเส้นทางล้วนงดงามประสานกันอย่างลงตัว รู้ทั้งทางโลก ทางโลกี รู้ไปเลย เมื่อถึงเวลาที่เราจะต้องนำความรู้นั้นมาใช้ จิตเขาจะตกผนึกความรู้นั้นมาให้เราใช้อย่างตรงสัจธรรมได้เอง ตอนเป็นรู้เท่าใด ตอนตายรู้เท่านั้น และเสกดินแดนในสิ่งนั้นให้ตามจิตตน แต่ก่อนเรารู้แค่บุญบาป สามสิบเอ็ดภพ ตายไปเราก็ไปได้เท่านั้น เมื่อเราต้องการไปสู่ยุคทองพระศรีอาน จึงต้องเปิดโลกทัศน์ขยายจิตของเราไปรับรู้ดินแดนพุทธเกษตรของพระศรีอาน จิตต่างดาวในจักรวาลอื่นเอาไว้บ้าง เพราะจิตเราเองนั่นแหละคือจักรวาล นักดาราศาสตร์จึงแปลกใจ ทำไมยิ่งส่องกล้องไปจักรวาลก็ขยายตัวออกไปไม่มีที่สิ้นสุด ก็คือเช่นนี้ พระพุทธเจ้าเคยกล่าวไว้ในไตรภูมิพระร่วง แต่ละจักรวาลจะมีพระพุทธเจ้าปกครองธรรมจักรวาลหนึ่งพระองค์ จักรวาลมีนับเป็นแสนล้าน ก็มีพระพุทธเจ้าระดับพระมหาศาสดาเอกของแต่ละศาสนาดวงดาวอื่นๆ ก็ดำรงจิตปกครองธรรมจักรวาลแสนล้านเช่นกัน เพิ่งขยายจิตตระหนักรู้ เราไม่ได้รู้แค่ธรรมเพียงบนโลกนี้แล้ว นี่คือธรรมแห่งในใบประดู่ป่านอกกำมือ ก็แค่รู้ รู้ผิด รู้ถูก รู้ไปเถอะ รู้แบบเปิด มันไม่อาจจนหนทางได้หรอก เพราะหากเราไม่รู้วิชาใหม่ๆของโลกใหม่ เราเองก็จะต้องตกยุค ต้องมาวนเวียนมาเกิดในโลกเก่าๆ เพื่อให้เรียนรู้อีกนั่นล่ะ ไหนๆก็เกิดมาแล้วก็รู้ไปเลย แค่รู้ให้เป็นของประดับดอกไม้ ทัดหูและวางลง ว่ายังมีโลกอื่นในจักรวาลพุทธเกษตรอื่นด้วยนะ ไม่อย่างนั้นจิตเราเองจะไม่อาจขยายไปสู่ดินแดนอื่นได้นั่นเอง จิตหนึ่งมิติห้า ก็ควรมาแยกแยะมิติกันก่อน มิติแปลว่าภาพลวงตาแห่งช่องว่าง ระยะทางและกาลเวลา มิติหนึ่งคือจุดเล็กๆบนกระดาษ หรือแปลว่าสิ่งที่แสดงผลแบบที่ทื่อๆตรงๆไม่ซับซ้อน เช่น หินและธาตุ ดิน น้ำ ลม ไฟ ทอง จะส่งพลังเกื้อกูลโลกให้สมดุลสมบูรณ์ มิติที่สองคือ จุดสองจุด ลากเส้นประสาทกันออกมาเป็นรูปร่าง เช่น ภาพการ์ตูนที่อยู่บนแผ่นกระดาษ คือมีการโต้ตอบแบบเรียบง่าย มุมมองไม่ซับซ้อน เช่น ต้นไม้ สัตว์ ให้การเกื้อกูล มีสัญชาตญาณการเอาตัวรอดและการตอบโต้ สู้กับหนี ไม่คิดว่าจะเก็บอาหารกักตุน หิวก็หิว ง่วงก็นอน ดำเนินชีวิตโดยจิตวิญญาณไม่ตัดขาดกับจิตเดิมแท้ของพระเจ้า มิติที่สามคือคนทั่วไปที่มุ่งแต่กายสังขารไม่สนใจเรื่องจิตวิญญาณ คือจิตเน้นวัตถุ ภาพสามมิติ กว้าง คูณยาว คูณสูง เป็นโลกแห่งวัตถุจับต้องได้ คือเรียกว่า กายคนที่ยังยึดวัตถุ หาอยู่หากิน ยึดของที่ต้องจับต้องมองเห็นจึงจะเชื่อ มีความคิดซับซ้อน แต่ยังมองโลกในมุมมองที่แคบอยู่ คือมองแค่ตัวเอง มิติสาม มีจิตสำนึกอัตตาตัวปลอมของสมองซีกซ้าย ค่อยคิดและสั่งการ เมื่อคิดเชื่อจงลงจิตใต้สำนึกได้เมื่อไร จิตใต้สำนึกก็จะสำแดงเสกสิ่งที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะสร้างบทละครและโลกนั้นๆตามที่เขาต้องการ คิดเชื่อเลวร้าย ดีชั่วถูกผิด คือกำลังแห่งการเสกทั้งสิ้น และสำคัญจิตมิติสาม จะได้สิทธิ์แห่งทางเลือกเสรี โดยที่จิตพระเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหนๆก็ไม่อาจแทรกแซงกรรมของเขาได้ นอกจากเขาจะถอยอัตตาและเอ่ยปากร้องขอเอง มิติสี่คือโลกของจิตวิญญาณทั้งหยาบกลางละเอียด ทั้งเทพพรหมผีของดำคุณไสย การยึดติดยึดในบุญบาป บารมี ตบะ ญาณ ฌาน ฤทธิ์ ที่มุ่งเน้นทำเอา เอา เอา นั่นคือแนวทางแห่งฤาษีโยคี เทพ พรหม ผี รวมถึงจิตต่างดาวสงครามอวกาศ จิตต่างดาวที่แบ่งชนชั้นการปกครองที่ยังไม่บรรลุ ทั้งเลปทิเลียน นาคาฝ่ายมืดฝ่ายแสง รัฐบาลเงาผู้อยู่เบื้องหลังชักนำโลกให้ก่อเกิดสงครามสารพัด ทั้งหมดที่กล่าวมารวมอยู่ใน สามสิบเอ็ด ภพภูมินี้ด้วยเช่นกัน จุดสังเกตไม่ใช่ข้อมูลจิตต่างดาวไหนๆ ก็เชื่อหมด พึงแยกแยะ ข้อมูลจิตต่างดาวมิติที่สี่ เป้าหมายจะมุ่งเน้นให้คนมิติที่สามเกิดความเกิดความกลัวและบีบให้เขาเข้าสู่ทางธรรม สายจิตวิญญาณ เธอต้องทำความดีนะ ไม่งั้นเธอจะตกนรก กว่าไม่ได้ขึ้นสวรรค์ ฟูออนไลน์ วัคซีน สงคราม เชื้อโรค คลื่นเสียง ควบคุมจิต สิ่งลี้ลับ เราล่ะยังสนุกกับการเสกข้อมูลความกลัวมิติที่สี่อยู่ทุกวันอย่างเมามันอยู่ไหม อนาคตตายลงเราก็ไปมิติที่สี่ หาได้ไปสู่มิติที่ห้า หาได้ไปสู่มิติที่ห้าไม่ ผู้ที่จะมุ่งสู่จิตมิติห้า จะก้าวข้ามความกลัวอย่างยอมรับและเข้าใจ มิติห้าคือผู้แจ้งจิตหนึ่ง ตื่นรู้แล้วว่าทุกบทที่เราได้อวตารแบ่งกายไปเล่นในทุกมิติ หนึ่ง สอง สาม สี่ นั่นคือฉันเอง I am พระบิดา นิพพานดิบ สู่พระบุตรที่เป็นเราทั้ง แปดพัน ล้านคนรวมจิตใน สามสิบเอ็ด ภพ ผ่านเรื่องราวจนรู้แจ้ง ตื่นรู้ว่าฉันคือพระเจ้าเองอีกครั้ง การตื่นรู้คือตื่นจากบทละครมารยา ตื่นจากความเป็นปุถุชนคนธรรมดา ตื่นว่าเธอเองนี่แหละคือทุกสิ่ง เธอเป็นพระเจ้า พระพุทธเอง เป็นนิพพานดิบจนผ่านเรื่องราวเป็นนิพพานสุข คือพระวิญญาณอย่างเต็มองค์ ในทางพุทธเรียกว่าเซน การบรรลุอย่างฉับพลัน คือการเชื่อมญาณปัญญาที่เกิดจากจิตภายในของแต่ละคนเอง เพราะธรรมแท้ไม่เคยมีอยู่ภายนอกใดๆได้เลย ให้แจ้งสัจจะอันสูงสุดคือ กลับสู่ผ้าขาวดังเดิม นั่นคือการละวางคลายออกสู่การให้ ให้ ให้ ละทิ้งและส่งคืน ทั้งบุญบาปบารมีตบะ ฌาน ญาณ ฤทธิ์ แห่งการทำ เอา เอา เอาของหยาบ เอาของละเอียด และก้าวข้ามจิตทวิตแห่งความเป็นคู่ เข้าใจจิตหนึ่ง แห่งการตื่นรู้โดยแท้ พระพุทธองค์ทรงกล่าว เมื่อคนธรรมดา ธรรมดา บรรลุวิชาความรู้เขาจะเป็นบัณฑิต และเมื่อบัณฑิตเข้าใจในทุกสรรพสิ่ง เขาจะเป็นคนธรรมดา เมื่อละวางว่างสู่ผ้าขาวดังเดิม คลายของปลอมออก พลังแห่งญาณปัญญาบริสุทธิ์ จิตเดิมแท้จะสำแดงฤทธิ์ธรรมชาติของเขาได้เอง อาจจะมีหรือไม่มีฤทธิ์ก็ได้ ทั้งหูตาทิพย์รู้วาระจิต ถอดจิต หรือไปท่องเที่ยวจักรวาลไหนๆ ก็เป็นเรื่องที่แสนจะธรรมดา และเมื่อได้ฤทธิ์ที่เกิดจากการให้ ละวางนี้บังเกิดขึ้นแล้ว ฤทธิ์นี้จะยังคงอยู่ถาวรจะไม่มีวันเสื่อม ไม่เหมือนฤทธิ์ที่ตั้งใจทำเอา ดัง ฤาษี โยคี เทพ พรหม หมอผี เมื่อหยุดปฏิบัติ ฤทธิ์ที่มีอยู่ก็จะเสื่อมพัน จึงต้องประคองการกดสติไปตลอด อสงไขยยาวนานเป็นแสนมหากัปข้ามพ้นทันดร จนเลยพระพุทธเจ้าที่จะลงมาโปรดกันเลยทีเดียว ฤทธิ์บริสุทธิ์ที่เกิดจากการละวางคลายออกนี้คือการให้ ให้ ให้ ให้แสง แผ่แสง หายใจเข้า แผ่แสง หายใจออก แผ่แสง แผ่รักไร้เงื่อนไข มหาเมตตา แผ่ความปรารถนาดี และฤทธิ์นี้จะยังคงทนถาวร ไม่มีวันเสื่อม เพราะเราไม่ได้มุ่งหวังตั้งจะเอาอะไรมาตั้งแต่ต้น เมื่อไม่หวังจึงมาเอง เต็มพร้อมสมบูรณ์เช่นนี้ องค์ตักม้อกล่าวว่า เมื่อรู้จิตหนึ่ง จะรู้ทั้งหมด ถ้ารู้ทั้งหมดจะไม่รู้อะไรเลย เป้าหมายหลักการการตื่นรู้มีเพียงสาม หนึ่ง ใจเป็นแสง คือแจ้งอริยสัจสี่ สติตัดคิดสู่รู้สึกเพื่อให้ได้ฌานปัญญาจะเข้าใจจิตหนึ่ง อย่างแจ้งจิตคือไร้ถูกผิดในใจตน เขาจะสุขทุกกรณี สุขทุกเหตุการณ์ จะปั่นแต่คลื่นพลังงานบวก สู่สังสารวัฏจิตมวลรวมให้เป็นทุกมิติภพ สอง กายเป็นแสง เมตตา ปัญญา กล้าหาญ เขาจะเต็มใจที่อยากจะละเนื้อสัตว์เอง เพราะเมื่อแจ้งจิตหนึ่ง ฉันคือเธอ เธอคือฉัน อย่างแจ้งจิตได้แล้ว เขาจึงไม่อาจทำลายเบียดเบียนใครทั้งทางตรง ทางอ้อม หรือกินตัวเองไปได้จริงๆหรอก สาม ลงใจเป็นแสง ตัดสินใจ ลงใจ ตระหนักชัดให้ว่าตนเองนี่แหละคือพระพุทธเอง เลิกเป็นคนปุถุชนคนธรรมดาได้แล้ว และเมื่อเรารู้สึกเป็น หรือฝึกที่จะเป็นก่อน สิ่งนั้นจะตามมาให้เอง นั่นคือการเชื่อมต่อ Higher Self ตัวเองอันศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นตัวตนเราเองในอนาคตที่บรรลุแล้ว เพื่อชี้นำหนทางแห่งการตื่นรู้ทางจิตเดิมแท้ด้วย ญาณปัญญาที่เกิดจากจิตภายในของเราเอง องค์ความรู้ที่ได้มานั้นจะไม่ได้มาจากตำรา หรือมาจากครูครูรุคนใดๆ นี่เรียกว่าการตรัสรู้น้อยๆ รู้ได้เฉพาะตนนั่นเอง แล้วจะทำอย่างไรให้เข้าถึงจิตหนึ่งมิติห้านี้ได้เล่า ตอบ เริ่มต้นก็แค่สุขณจิตปัจจุบัน อนาคตทั้งปวงจะสุขเอง และตัดคิดสู่รู้สึกกายพร้อมแบบเบาๆ เบาๆ ผิวไหวไร้กดข่มจะเข้าถึงญาณปัญญาแบบง่ายๆได้เองครับ เดี๋ยวมาฝากบทข้อความตอนต่อไปนะครับผมก็สามารถสั่งซื้อเอ่อหนังสือจากพี่นพโดยตรงได้เลยนะครับผม หรือว่าจะสั่งผ่าน Lazada Shopee ก็ได้นะผมเป็นร้านของพี่นพเหมือนกัน แต่ถ้าสั่งซื้อทางพี่นพโดยตรงจะเป็นราคาพิเศษเนาะ ประมาณนั้นก็ลองเอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่า เข้าไปดูในคอมเมนต์นะครับ ในข้อความก็จะมีเบอร์โทรศัพท์โทรหาพี่นพโดยตรงเลย หรือว่าทักมาที่ผมก็ได้นะครับผมก็หากข้าพเจ้าสื่อสิ่งใดผิดพลาดประการใดทำให้พี่น้องทุกท่านฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง ขอบารมีเหล่าหมู่เมตตา บารมีพระโพธิสัตว์มัจจุสี บารมีบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ และเทพเจ้าตัวอักษรทุกๆพระองค์ โปรดเมตตาประทานอภัย เสริมเติมปัญญาให้กับพี่น้องทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุข เจริญธรรม ขอบพระคุณมากนะครับ ฝากช่องน้อยๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือจะร่วมค่าอาหารทำบุญให้กับค่าอาหารน้องหมาน้องแมวนะผมก็ส่งมาได้ หรือให้ตัวกับผมก็ส่งมาได้ครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ